ทุกๆเช้าที่ผมตื่นขึ้นมา ด้วยกิจวัตรประจำวันเดิมๆ ผมอยู่ด้วยตัวคนเดียว ถึงแม้ครอบครัวผมจะไม่สมบูรณ์เหมือนอย่างครอบครัวของคนอื่น แต่ผมก็ไม่เคยรู้สึกว่างเปล่า ผมยังมีพ่อที่คอยให้คำสอน ให้รู้จักพอเพียง เวลาผมเห็นรูปท่าน ในแต่ละเช้า ผมรู้สึกภูมิใจ เพราะท่านทำให้ผมมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองเห็นค่าหรือไม่ แต่เหรียญบาทหนึ่งเหรียญ สำหรับผมมีค่ามาก เพราะมีรูปในหลวงอยู่ในนั้น
เฮ้ยมอสวันนี้วันพ่ออย่าลืมทำอะไรให้พ่อนะเว้ย เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ไปเอ้ยไปได้แล้วเลิกแล้วเนี่ยวันพ่อ
ไปแล้วมอส ไปแล้ว
ไปเลยนะตักให้
ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง วันที่คนไทยทั้งประเทศรอการถวายพระพร
ที่ก้องอยู่ในหัวใจคนไทย
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ขอให้พระองค์
จวบจนทรงเป็นมหาราชที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดแห่งราชวงศ์จักรี
ทรงพระเจริญ
มหาราชผู้ทรงได้รับการยกย่องจากเหล่าพระราชาทั้งหลายในโลก
อยากจะรู้หัวใจพระองค์นั้นทรงทำด้วยอะไร เหตุอันใดจึงมีความรักมากมายให้ได้กับทุกคน อยากจะรู้ร่างกายพระองค์ทำไมจึงถึงอดทน แบกภาระที่มีมากล้นคนเดียวอย่างไร
เป็นเจ้าฟ้าที่ยืนข้างล่าง แบกไพร่ฟ้าเอาไว้บนไหล่ อยากรู้พระองค์เคยคิดเหนื่อยบ้างไหม
ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ขอจงทรงพระเกษมสำราญเพราะวรกายและพระทัยทรงพระเจริญ พระเจ้าอยู่หัวของชาวไทย จากใจพระสกนิกรของพระองค์ ทรงพระเจริญ พระเจ้าอยู่หัวของชาวไทย จากใจพระสกนิกรของพระองค์